ตอนที่ 2 การกระทำ3ระดับ คือ ดี ปกติ และชั่ว น้องๆรู้ไหม การกระทำมีกี่ระดับ วันนี้พี่จะเล่าให้ฟัง แล้วเรามาช่วยกันวิเคราะห์นะ A กับ B เป็นนักเรียนห้องเดียวกัน ในวันนั้นวิชาของคุณครูที่ดุมาก ทั้งคู่ก็เข้าห้องเรียนตรงเวลาแต่เหตุผลต่างกัน A เข้าเรียนตรงเวลา เพราะกลัวถูกครูลงโทษ ส่วน B เข้าเรียนตรงเวลาเหมือนกัน แต่เพราะอยากให้เพื่อนๆมีเวลาเรียนอย่างเต็มที่ ทั้ง A และ B เข้าห้องเรียนตรงเวลาทั้งสองคนใช่หรือเปล่านะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้ว แต่ A และ B คิดเหมือนกันหรือเปล่านะ คำตอบคือไม่เหมือน A เข้าห้องเรียนตรงเวลาเพราะกลัวครูลงโทษ แต่ B เข้าห้องเรียนตรงเวลาเพราะอยากให้เพื่อนๆมีเวลาเรียนเยอะๆ แล้วน้องๆคิดว่าใครทำความดี A หรือ B ติ๊กตอก ติ๊กตอก B เพราะ B ทำเพื่อเพื่อนๆ การกระทำเพื่อผู้อื่นหรือส่วนรวม ถือเป็นการทำความดีนั่นเอง แต่ A เข้าห้องเรียนตรงเวลาเพราะกลัวครูลงโทษ น้องคิดว่า A ทำเพื่อใคร A ทำเพื่อตัวเอง การทำเพื่อตนเองไม่สามารถเรียกได้ว่าความดี แล้วสิ่งที่ A ทำถือเป็นการทำความชั่วหรือเปล่านะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก A ไม่ได้ทำทั้งความดีและไม่ได้ทำทั้งความชั่ว ถ้าอย่างนั้นการกระทำของ A เป็นแบบไหน ที่จริงแล้วการกระทำของคนเราในแต่ละครั้งไม่ได้มีแค่2ระดับ คือ ดี หรือชั่วเท่านั้น แต่มี 3 ระดับได้แก่ 1. ระดับดี คือการกระทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นหรือส่วนรวม 2. ระดับปกติ หรือการละเว้นความชั่ว คือการกระทำเพื่อตนเอง แต่ก็ไม่ทำให้ผู้อื่นหรือส่วนรวมเดือดร้อน 3. ระดับชั่ว คือการทำให้ผู้อื่นหรือส่วนรวมเดือดร้อน เพราะฉะนั้นน้องคิดว่าการกระทำของ A อยู่ในระดับใด ดี ปกติ หรือชั่ว ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ปกตินั่นเอง เพราะ A ทำเพื่อตัวเอง แต่ก็ไม่ทำให้ผู้อื่นหรือส่วนรวมเดือดร้อน ตอนนี้น้องๆก็เข้าใจแล้วว่าการกระทำแต่ละครั้งแบ่งได้เป็น 3 ระดับ คือ ดี ปกติ และชั่ว สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์